โอเค โอเคครับ ตอนนี้พี่ปายอยู่ในร้านอยู่ โทรหายังไงครับ ดูก่อน โหมดสะท้อนคืออะไร อ๋อ นี่คือหน้าตาที่แท้จริงเลยครับ นี่คือหน้าตาผมที่แท้จริง <laughs> เพราะว่ากล้องหน้ากล้องหลังมันเหมือนกัน นี่มันจะกลับมาประมาณนี้ ทำไงครับ กดเชิญ ของขวัญแสดงความคิดเห็น ไลฟ์คู่ มันทำไม่ได้นะ อ๋อ นี่ไงเชิญเชิญ เชิญพี่นุกไปแล้ว
อ้าวออฟสเตทฟัชอ่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
อันนี้น้องออฟสเตทฟัชก็อยู่ในไลฟ์สดกับเรานะตอนนี้
ครับอ๋อมันทำอย่างนี้นี่เอง
ได้ไหมได้ไหมมันกดจังไหนวะกดเปลี่ยนวะ
เห็นคอยวะนี่เห็นคอยวะ
โอ้แม่ สวัสดีครับออฟสเตทฟัช
อ๋ออยู่ใส่ไอ้วันพ่อกันโดน
บดโดนนั่นผมก็แยกกันมา ได้ไปอ่ะ
ไปเขาไปซื้อเตาอยู่ครับผมมาขยับรถเพราะว่ารถมันติด
ทำไมคุณให้ผู้หญิงอ่อนโยนเขาลงไปซื้อเตา
เฮ้ยเขายกเตาเองเลยนะเขายกเตาไปจ่ายเองเลยผมยังไม่ได้จับอะไรเลย
เราคุณรุน สุดยอด
สำหรับรถครับ คือแบบอันพาเขามาถือกล่องน้ำก้นเขาซื้อๆนะเขายกเตาเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหวหรือเปล่า
ไป
เอ้าเข้ามาลูกกันได้อะ
ทำได้ทำได้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณครับได้ข่าวว่าจูเนียร์ร้องบนดวงจันทร์เหรอขอบคุณนะ
วันนี้ ปู่กับย่าหรือยัง
ฮะ
วันนี้ปู่กับย่าหรือยัง
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี
อ้าว
คุณพ่อสมจิตด้วยนะครับขอบคุณแม่ด้วยนะ
นู่นเตาเห็นไหมเขาเตาเขายกมานะสุดยอดมากพี่ปาย
ไป เดี๋ยวพ่อกับแม่จะไปหาอยู่บ้าน วันนี้คุณไปเขาจะเลี้ยงอาหารทะเลเพื่อนนะครับ ไปเขาจะเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาหมึกเพื่อนครับวันนี้ บอก
ใช่ใช่ เลี้ยงข้าวต้มผมซะ
ไม่ได้ผมปวดฟันผมกินเลยอ่ะ
ถ้าคุณไม่ได้ขับรถแล้วผมต้องขับแล้วทีนี้
ไป คุณว่าแม่ผมสวยแม่หน้าไม้ใกล้สิ
อ๋อ
นี่แม่ห้องลูกไผ่นี่แม่ ห้องลูกไผ่เจ้าของนี่แม่
เดี๋ยววันนี้แม่มาแม่มีเรื่องจะ พูดกับ
เรื่องอะไรอีกล่ะ หาว่าไปทัวร์เด้อ จะไปหาว่าไปทัวร์เด้อโอ้
เอาแล้ว
ใช่แล้วเป็นโเรียก
ไปหาว่าไปทัวร์ป้าดิเรื่องคุย
ไปตลาดก่อนไหม
ฮะ
หรือว่าเราจะไปเลย
พี่น้อง
จะไปซื้ออีก
น้ำจิ้มอ่ะเราจะทำไงวะ
ต้องหายเด้อไปบอกเด้อ
ไป
แม่มีเรื่องจะคุยกับแม่เบนอยู่สั้นบอกไปแม่
อ๋อได้ครับแม่ได้ครับ ถือจ่าแทนนุทนารุน
บริการดอก ที่ไปมาปกป้องเกินล่ะ
ใช่ผมเหรอ
ใช่
น้ำจิ้มซื้อใส่
แล้ว
ซีฟู้ดอ่ะ
ผมจะมาใช่ไหม
แต่พี่ผมมาแล้ว ต้องมาซื้อของก่อน
เตือนกันก็รู้
น้ำจิ้มถุงได้ไหม
น้ำจิ้มอยู่ไหน
น้ำจิ้มถุง
กัน
เซเว่นปะ
ไม่แกซื้อมา
ผ่านไหมผ่านไหม
ทาน ท่อนไข่
ไปไป
เอ้าเปิดไฟรถจะห้าขวบ
อุ้ย คุณออสเตรว่าขับรถไม่เปิดไฟ
ไปไปเอาก็
ไม่ได้เปิดไฟรถนะ
เราลาตะวันต้นพริก ตะวันต้นพริก ฉลาม
มันเปิดไฟอันนี้ผมนึกว่า
ฉันลามคนนี้จะมีแต่
ออกมาแล้ว
โอ้
ไปวันว่าให้รถไปอย่าได้ อย่า
อย่าจำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนนะ เราก็เป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน ตันเป้าตันเป้า
เป็นไง แล้วคุณรู้ไหมว่า
สุดยอดอ่ะ
เข้ามาขอเพลงคุณเข้ามาขอเพลงบนดวงจันทร์น่ะ ร้องเพลงเลยนะ น้องผมร้องจบพ่อผมก็ร้องได้แล้วนะ
โอ้ยของเขา อ๋อ
เฮ้ยไม่ต้องขอบคุณครับเพลงของลูกไผ่เพื่อนร้องให้อยู่แล้วล่ะ พ่อร้องเพลงกัน
ฮะ
เราร้องเพลงตอนหก บนดวงจันทร์ไป
โอ้หลับก้อยอ่ะ ทานแล้วคุณยายทานร้านนั้นก็ได้นะ ทาน เคโอล่ะ
อยู่บนดวงจันทร์ ดาว บนดวง
เอา
อย่าร้องเนี่ย เอ้าพูดได้มาเขาอีกวะ เฮ้ย ไปมีใครมาเข้ากล้องกับตัวเองไงไป
ไม่มี
ตอนนี้แม่ผมกลัวผีครับผมว่ามีคนมาเข้ากล้อง
<laughs>
แม่ผมกลัวผีครับ ผมคุยกับเขาอยู่ในกล้องว่ามีใครโทรวิดีโอคอลมาแม่วิ่งมาทำไม แม่ผมกลัวผีครับ โอเคโอเคไว้เจอกันไว้เจอกัน ไว้เจอกัน
ได้
แล้วมันออกยัง
ครับสวัสดีครับเจอกันครับ
มันออกยังไง
มันปิดยังไงผู้นี่
ทำไงเนี่ย
อ๋อ
โอ
เดี๋ย้วถึงร้านถ่านก็ปิดแล้ว
โอเคครับ โอ้ผมเพิ่งรู้เลยว่าเขาทำแบบนี้ได้
ใช่ใช่มันต้องเชิญกันแล้วก็รับคำเชิญอย่างนี้มั้ง
โอ้ ต้องเชิญกันแล้วก็รับคำเชิญด้วย โอ้ขอบคุณตุ๊กตาหมีด้วยนะครับโอ้ คนดูออฟสเตฟันมาถึงหมื่นแล้ว
ถึงมือแล้วเหรอ
เออ
เขาแบ่งกันยังไง FC ดูกันยังไง
เขาก็ดูในแต่ละมุมไง
อ๋อ
เหรอ
ไม่รู้
ใจเย็นนะครับ12,000เพิ่งหนีจากน้องไปนะครับขอเวลาอีกแค่5 นาทีครับไปถึงร้านฐานแล้ว วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ร่วมแสดงความยินดีกับการขึ้นบ้านใหม่ของผมนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยขอบคุณทุกแรง support ที่รักน้องคนนี้แล้วก็รักทุกคนในบ้านสิงห์เลยขอบคุณที่เอ็นดูพวกเราครับเราจะทำให้มันเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดขอบคุณครับ
โอ้ คือบอกห้องนะ
ไอ้มันเป็นบท
เอาเป็นบทเหรอ
ลาเล่น มันเป็น skill เดี๋ยวเขาออกเลยเดี๋ยวเขาออกเลย ไม่ยาก อ่ะ
ใช่ไหม โอเค เป็น โซเฟอร์ก็ดีอย่างนี้แหละครับอย่าเพิ่งว่าผมไม่ช่วยพี่ปายนะ ผมต้องคุมรถนะฮะรถมันเยอะนะฮะ ขอบคุณมากครับ 13,000แล้วโอ้โห แต่ผมปวดฟันมากเลยก็ฝากด้วยนะครับงานวันที่8นะครับแฟนมิทติ้งนะครับผมแล้วก็มีเดี๋ยวมีงานมาเรื่อยๆนะครับฝากอุดหนุนไลฟ์สดด้วยถ้าไปไม่ได้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่รักเล่นดูทุกคนเลยนะฮะผมก็จะสู้ต่อไปพี่ที่เขามีบ้านแล้ว2 คนตอนนี้เขายังไม่ย้ายไปนะฮะเขายังอยู่เป็นเพื่อนผมอยู่นะฮะ พี่ที่ว่าปีหน้าเขาจะย้ายออกไป ก็เราก็ต้องทำให้ได้ว่าปีหน้าอ่ะเดี๋ยวไปพร้อมกันเดี๋ยวต้องมีบ้านอย่างนี้เนาะ ก็เล่นว่าเล่น ก็ตั้งเป้าหมายไว้เหมือนกันนะฮะก็สู้สู้ขอบคุณ แรงสนับสนุนนะครับผมก็ต้องสู้ต่อไป ให้มีเพลงดังให้เป็นที่รู้จักหลายๆคนนะฮะบ๊ายบายนะขอบคุณมากครับบ๊ายบายวันนี้ขอบคุณทุกสติกเกอร์หรือเรียกอะไร ของขวัญนะฮะขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมก็สบายดีนะไม่ได้คิดมากอะไรนะครับ แค่คิดเรื่องงานว่าเราจะทำยังไงอย่างนี้ ให้ดังอย่างนี้แค่เองแค่นั้นเองเนาะไอ้บอกค่อยต้องนะครับ bye bye นะครับขอบคุณมากวันนี้สนุกมากเลย เป็นการครั้งแรกไลฟ์ครั้งแรกแบบไลฟ์ TikTok ออกมานอกสถานที่ครั้งแรกด้วย แล้วก็ duet กับพี่นุกครั้งแรกด้วยขอบคุณมากครับ bye bye นะครับ สวัสดีครับ ยิ้มให้หนึ่งที โอเค bye กินข้าวต้มครับผม โอเค